คำว่า สีสะ เป็นประธาน ความว่า ธรรมเป็นประธานสิบสามประการคือ ตัณหามีความกังวลเป็นประธานหนึ่ง มานะมีความผูกพันเป็นประธานหนึ่ง ทิฏฐิมีความยึดมั่นเป็นประธานหนึ่ง อุทธัจจะมีความฟุ้งซ่านเป็นประธานหนึ่ง อวิชชามีกิเลสเป็นประธานหนึ่ง ศรัทธามีความน้อมใจเชื่อเป็นประธานหนึ่ง วิริยะมีความประคองไว้เป็นประธานหนึ่ง สติมีความปรากฏเป็นประธานหนึ่ง ชีวิตินทรีย์มีความเป็นไปเป็นประธานหนึ่ง วิโมกข์มีอารมณ์เป็นประธานหนึ่ง นิโรธมีสังขารเป็นประธานหนึ่ง ชื่อว่าญาณ เพราะอรรถว่ารู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอรรถว่ารู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดขาดโดยชอบ ในความดับ และในความไม่ปรากฏแห่งธรรมทั้งปวง เป็นสมสีสัทธญาณ